Unlimited. Blade Works!
มาครับหลังจากที่ผม test Archer ร้อยกว่ารอบลองผิดลองถูกลองทีมนู้นทีมนั้นทีมนี้ลองปรับบิวไปไปมามาได้บทสรุปเป็นที่เรียบร้อยครับก่อนที่เราจะไปเข้าเนื้อหากันสำหรับเพื่อนๆที่อยากเป็นกำลังใจให้กับผมในการ test ในการทำคอนเทนต์อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับสิ่งสิ่งนี้มันทำให้ผมมีไฟในการทำคอนเทนต์ให้กับเพื่อนๆขอบคุณทุกๆการสนับสนุนมากๆฮะและคอมเมนต์บอกกันหน่อยว่าหลังจากที่เพื่อนๆลองเล่น Archer แล้วรู้สึกคิดเห็นอย่างไรกันบ้างเรามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันในคลิปคลิปนี้ครับตัวละคร support ที่ใช้ test ในคลิปคลิปนี้จะเป็น อี ศูนย์ หมดเลยนะครับเพื่อที่คุณจะได้เห็นมาตรฐานของ อี ศูนย์ ว่าผลลัพธ์นั้นเป็นอย่างไรเมื่อเรา test จบนะฮะเดี๋ยวผมจะสรุปให้ว่า Archer เป็นตัวละครที่จำเป็นต้องปั้นหรือเปล่ามาดูเรื่องแรกกันก่อนเลยครับเรื่องความคุ้มค่ากาชาตัวละครสำหรับสายฟรีแค่ตัวที่แจกมาและก็ใช้ แอล ซี ฟรีเฮอร์ต้ารูปเรือแค่นี้คือจบแล้วสำหรับคนที่เป็นสายเติมนะครับอยากจะไปต่อสามารถสุ่มฮานาบิมาได้เลยตัวนี้ดียังไงเดี๋ยวมีอธิบายให้ฟังถ้างบคุณหมดแล้วก็พอแค่นี้ครับแต่ถ้าเกิดมีงบเพิ่มเติม อี หนึ่ง เก่งมาก อี สอง เก่งมากยิ่งขึ้นไปอีกถ้ามีงบเพิ่มเติมอีกเปิด แอล ซี Sunday มาให้ฮานาบิครับถ้าเกิดคุณมี แอล ซี Bro ขัดสามแล้วไม่จำเป็นต้องเปิด แอล ซี Sunday มาก็ได้นะหรือใช้เท่าที่เรามีครับมาดูความสามารถแต่ละ E กันครับ อี หนึ่ง เอาแบบเข้าใจง่ายเลยมีช่วยฟื้นแต้ม skill แปลว่าอะไรแปลว่าตัวของ Archer จะมี damage ที่สูงขึ้นเพราะยิงได้เยอะขึ้นและก็การวน combo มันจะ smooth ขึ้นครับเพราะมีแต้มตรงเนี้ยมาช่วย อี สอง เมื่อปล่อยท่าไม้ตายครับจะทำให้ความต้านทานควอนตัมของมอนลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แถมมีแปดจุดอ่อนควอนตัมอีกโอ้โหอันเนี้ยทั้งแรงทั้งเล่นง่ายขึ้นเจอมอนได้หลากหลายรูปแบบ อี สี่ ท่าไม้ตายแรงขึ้น อี หก ครับเมื่อเริ่มต้น turn จะฟื้นแต้ม skill ต่อสู้ให้กับฝ่ายเราหนึ่งแต้มนะบรรจุกระสุนให้กับ Archer ได้ดีมากๆและ skill ต่อสู้แรงขึ้นด้วยครับนอกจากนั้นยังตีแบบทะลุป้องกันอีกนะแม้ Archer จะเป็นตัวละครแจกฟรีที่ทำ damage ได้สูงตั้งแต่ อี ศูนย์ แล้วถ้าเราทำการปลด E นะครับโอ้โหเก่งมากยิ่งขึ้นไปอีกอ่ะ อี หนึ่ง เนี่ยค่าเฉลี่ย damage เพิ่มขึ้นประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยและ อี สอง เพิ่มอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ แปลว่ามันห่างจาก อี ศูนย์ ราวๆ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับโอ้โหตึงแบบตึงมากและ อี หก เนี่ยคือบ้าบอไปเลยนะโดยที่ skill ความสามารถของ Archer เนี่ยเป็นอะไรที่เข้าใจง่ายมากๆครับรวมถึงวิธีการเล่นก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลย ให้ดูตอนเข้าการต่อสู้นะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายแบบสั้นๆ แล้วเพื่อนๆเข้าใจเลย คือตัวของ Archer อ่ะเขาจะมีมีดบินนะครับ ซึ่งไอ้มีดตรงเนี้ยมันจะช่วยฟื้นแต้ม skill ให้กับตัวของ Archer เวลาเขาโจมตีต่อเนื่องออกไป เวลาเพื่อนตีใช่ไหมเนี่ย Archer ตีต่อนะครับ เห็นปะเมื่อกี้แต้มเพิ่มจาก หก เป็น เจ็ด แล้วนะครับ แล้วพอเพื่อนตีเนี่ยครับเพิ่มตอนเนี้ยเป็น เก้า แต้มแล้วรวมกับที่เพื่อนตีไปเมื่อกี้ หลักๆก็คือเราอะเน้นฟื้นแต้มเยอะๆ พอแต้มเรามีพร้อมเราก็เอาแต้มพวกนี้ไปยิงธนูใส่มอนครับ สรุปแบบเข้าใจง่ายๆลิงๆเลยฮะ ตัวของ Archer จะมี stack ใบมีดอยู่ เวลาเพื่อนโจมตี Archer ก็ตีต่อเนื่องออกไป หลังจากนั้นก็จะได้แต้มฟื้นกลับคืนมา นอกจากนั้นยังมี test ที่ช่วยขยาย cap สองแต้ม skill เมื่อเข้าสู่การต่อสู้ได้หนึ่งใบมีดมา และเมื่อแต้ม skill มีมากกว่าหรือเท่ากับ สี่ ครับ crit damage ของ Archer จะเพิ่มขึ้นถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โห โคตรเยอะ skill ต่อสู้ใช้ สอง แต้มในการยิง หนึ่ง ครั้ง เมื่อปล่อย skill ต่อสู้ครบ ห้า ครั้ง หรือว่าแต้มหมดนะฮะ ก็จะออกจากโหมดการยิง และยิ่งยิงยิ่งแรงด้วยครับ โดยความเสียหายสูงสุดมันเพิ่มขึ้นมากถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ไอ้ยิงดอกที่ สาม เนี่ย โอ้โห แรงมาก เพราะฉะนั้นเราจะเน้นยิง สาม สี่ ห้า นะฮะ หรือไม่อย่างน้อยในการยิงครั้งหนึ่งควรยิงได้สัก สาม ครั้ง และถ้าไม่ตายครับ burst damage เดี่ยวอย่างรุนแรง รวมถึงมีการฟื้น stack ใบมีดให้เรามาฟื้นแต้มด้วย skill เทคนิคก็มีการชาร์จพลัง หนึ่ง หน่วย หรือว่ามีใบมีดให้ หนึ่ง ใบฮะ ต่อมามาดูวิธีการปั้นตัวละครกันฮะ ลำดับในการอัพ skill skill ต่อสู้นำก่อนเลย ตามด้วยท่าไม้ตาย พรสวรรค์ตีปกติไม่ต้องอัพก็ได้ relic ที่แนะนำจากที่ผม test มาเซตที่ทำ damage ได้สูงที่สุดคือเซตควอนตัมครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่มีควอนตัมเพื่อนๆสามารถใช้เซตม่วงได้นะ แล้ววัดกันว่าออฟรองอันไหนสวยกว่ากันเลือกใช้เซตนั้นได้เลยครับ ส่วนเซตประดับดีที่สุดคือโลก เจ็ด ในคลิปนี้ผมจะ test Archer มูลค่า relic อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด ซับครับ ค่าสำคัญสำคัญพวกอัตรา cri ความแรง cri แล้วก็ เอ ที เค ครับ ให้เน้นหนักไปที่อัตรา cri ได้เลย โอเค ชิ้นแต่ละชิ้นเนี่ยผมจะเน้นหา cri rate เป็นหลักสำคัญก่อนนะครับ ถ้าชิ้นไหนมี cri damage ติดมาด้วย อันนี้ถือว่าดวงดีโชคดีเลย ผมใส่เสื้อเป็นอัตรา cri ครับ ทำยังไงก็ได้ให้ cri rate มันถึงร้อยหรือใกล้ร้อยมากที่สุดครับ รองเท้าเราสามารถใช้เป็น เอ ที เค ได้เลย ส่วนลูกแก้วครับใช้เป็นโบนัสควอนตัม ถ้าเกลือใส่ เอ ที เค ไปก่อนก็ได้เหมือนกันนะฮะ และสุดท้ายสร้อยหรือว่าเชือกเราจะใช้เป็น เอ ที เค ครับ นี่คือบิวทั้งหมดที่ผม set up ไว้ ยี่สิบเจ็ด ซับ เดี๋ยวเรามาดูค่า status โดยรวมกันฮะ นี่ฮะ cri rate สำคัญมากที่สุด ย้ำนะว่าต้องร้อยจริงๆ เพราะว่าลอง test มาหลายรอบแล้ว ผม test เป็นร้อยกว่ารอบแล้วครับ หาค่าเฉลี่ย damage พอไม่ cri เนี่ย โอ้โห ค่าเฉลี่ย damage แม่ง drop ลงอย่างเห็นได้ชัดเลยอะเพราะฉะนั้นถ้าทำร้อยได้คือร้อยเลยนะ ส่วน cri dam ทำให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ครับร้อยกว่าร้อย up ก็ถือว่าโอเคแล้วครับ ส่วน เอ ที เค มันจะมีค่าเฉลี่ยอยู่ประมาณ สอง พันแปดร้อย สามพัน ประมาณนี้แหละ ถ้าทำได้มากกว่านี้ก็จะแรงมากกว่านี้ครับ แอล ซี ประจำตัวให้ค่า cri rate แล้วก็ให้ เอ ที เค ครับ เมื่อเพื่อนๆสุ่มกาชาครบ สองร้อย roll เราจะได้รับไอชิ้นนี้แจกมาฟรีๆเลยใน patch patch นี้ครับ โอเค ทีนี้ให้ดูความแตกต่างนะ ค่าเฉลี่ย damage แอล ซี ประจำตัวจะทำ damage ได้ดีกว่า แอล ซี ฟรีเฮอร์ต้าเฉลี่ยประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์ครับ เพราะฉะนั้นใครที่เป็นสายฟรีก็ใช้เรือไปได้เลย ตัวของ Archer นั้นเขาจะโดดเด่นไปทาง E มากกว่า แอล ซี นะ ทีนี้มาดูการ build ค่า status เพื่อนๆในทีมของ Archer บ้างครับ ว่าเรานั้นต้อง build อย่างไร ดูตัวแรกเลย support ที่ดีที่สุด Best in Slot สำหรับเขานะครับฮานาบิผม test อยู่ที่ ยี่สิบ sup นะครับ เน้นไปที่ cri damage คือฮานาบิเนี่ยจะมีทั้งหมด สอง บิวนะ มันจะมีบิวความเร็ว หนึ่งร้อยหกสิบ ไปเลย แต่ว่าอันเนี้ยผมเล่นความเร็ว หนึ่งร้อยสามสิบสี่ นะครับ ใส่เสื้อ cri damage รองเท้าความเร็ว แล้วก็ลูกแก้ว เอส พี หรือว่าจะเป็น Def ก็ได้ครับ ส่วนสร้อยเป็นฟื้นฟูพลังงาน เฮ้ย ปกติเห็นแต่ฮานาบิเล่นความเร็ว หนึ่งร้อยหกสิบ ทำไมถึงเล่น หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ล่ะ คืองี้การเล่น Archer อ่ะมันจะมีเทคนิคให้เพื่อนๆนะครับ เร็วแล้วไปเก็บแต้มมาก่อน ไปเก็บมาให้เยอะเลย หลังจากนั้นอ่ะฮานาบิเนี่ยไม่ต้องเร็วมาก แล้วพอถึง turn ฮานาบิดึง Archer มาปุ๊บ มันจะมีแต้มใช้เยอะครับ ซึ่งมันสามารถเล่นได้สองแบบนะ อย่างส่วนตัวผมนะตอนนี้ผมค่อนข้างชอบ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ มากกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ แต่ถ้าเกิดใครบิวหนึ่งร้อยหกสิบ มาแล้วมันก็เล่นได้เหมือนกัน ขอเพียงแค่เพื่อนนั้นต้องเร็วมากๆ แอล ซี ที่ฮานาบิใช้ก็จะส่งผลต่อความเก่งของ Archer เหมือนกันครับ ในณตอนนี้ดีที่สุดคือ แอล ซี Sunday แล้วก็รองๆลงมาเนี่ยมันจะเป็น แอล ซี Bronya ที่ขัด สาม ย้ำนะประมาณสักช่วงขัด สอง ขัด สาม ราวๆนี้นะครับ รองลงมาก็จะเป็นประจำตัวหรือโบขัดหนึ่ง แล้วก็ตามภาพภาพนี้เลย และต่อมาครับตัวละครที่เล่นกับ Archer ได้โคตรโหดเลยนั่นคือน้องแมว ถ้าไม่มีแมวไม่เป็นไรเดี๋ยวมี test ตัวอื่นให้ดูด้วยครับ แมวผมปั้นไว้ที่ ยี่สิบสาม sup ครับ เน้นความเร็วเป็นหลักเลย เอาความเร็วมาก่อน เพราะว่าต้องการให้ออก turn บ่อยต้องการที่จะตี gen แต้มนะฮะ ผมใส่เสื้อเป็นอัตราคิ อยากได้ cri ถึงประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ แล้วทีนี้รองเท้าครับใช้เป็นความเร็ว ผมยำสอง speed สอง speed เลยนะ ลูกแก้วควอนตัม ส่วนสร้อยจะใช้เป็น เอ ที เค หรือฟื้นฟูก็ได้ครับ ขึ้นอยู่กับบิวแต่ละคน บางคนจะเน้นตีต่อเนื่องแรงๆไปเลย บางคนจะเน้นกดท่าไม้ตายสองรอบอย่างเงี้ย โอเค ความเร็วนะครับ ถ้าใครที่มี แอล ซี ประจำตัวแมวนะ speed มันจะเยอะมาก แล้วเราใส่ยำสอง speed สอง speed อีก speed เนี่ยมันสามารถทะลุ สองร้อย ได้เลยนะครับ ถ้ามี แอล ซี ประจำตัวทำ speed สองร้อย ไปเลย สองร้อย กว่าๆได้จะดีมาก เพราะมันจะ gen แต้มรัวมากๆครับ แต่ว่าทีนี้ถ้าไม่มีประจำตัวทำความเร็วไว้ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ครับ และทำค่า cri rate ไว้ที่ ห้าสิบ และทำค่าอัตราสร้างสถานะตาม แอล ซี ที่เราใส่ ถ้าประจำตัวก็ประมาณ สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ ถ้า แอล ซี ลูก้าก็ประมาณค่าเฉลี่ย ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ หลักๆเด่นๆ น้องแมวจะมี แอล ซี ประจำตัวหรือไม่ก็ แอล ซี ลูก้าเนี่ยแหละ ต่อมาครับลุงกันสามารถใส่เซต heal ใหม่ได้เลย และใส่ประดับรูชาก้ามา buff ค่า เอ ที เค ให้กับ Archer ครับ สาม ตัวผมใส่รูชาก้า buff หมดเลยครับ โอเคทำค่า status นะฮะ เน้นไปที่ speed เอา speed เยอะๆครับ ใส่เสื้อเป็นโบนัสการรักษา ใส่รองเท้าเป็นความเร็ว แล้วก็หาพวกเอฟเฟกต์ทำลายล้างอะไรเงี้ยติดๆมาได้ครับผมอาจจะไม่ต้องแบบถึงขั้นเอฟเฟกต์ทำลายล้าง ร้อยยี่สิบ ร้อยห้าสิบ เรามีติดๆแซมๆไว้ก็พอแล้ว แล้วทีนี้ครับผมก็จะโฟกัสค่า speed ให้ประมาณสัก ร้อยหกสิบ ก่อน แล้วก็พวกค่าฟื้นฟูพลังงานจะอยู่ที่ ร้อยยี่สิบสี่จุดสี่ นะครับ ตอนนี้ค่าเบรกผมทำไว้เกือบเกือบหกสิบ เลือกใช้เป็น แอล ซี Free Quid Pro ครับ โอเค พร้อมลุย เรามาดูวิธีการเล่นกันครับ ผมจะแบ่งเป็น สอง รูปแบบ รูปแบบแรกเนี่ย เราจะเน้นเชิงรุก ก็คือให้ลุงกัน เน้นแบบ gen แต้มสร้างแต้มเยอะๆไปเลย แล้วมันจะมีความเสี่ยงในการใช้ลุงกัน เพราะว่ามอนชั้น สิบสอง นั้นตีแรงมากครับ แต่อีกแบบหนึ่งเชิงรับ เดี๋ยวจะใช้ตัว safe safe สบายๆ อย่างอเวน ผมแบ่ง สอง แบบนะ โอเค มาดูวิธีการเล่นกันครับ ตอนแรกเนี่ย เราจะให้เพื่อนของเราอะทำหน้าที่ในการเก็บแต้มก่อนที่จะถึง turn ของฮานาบิครับ ลุงกันก็เก็บแต้มให้สุดไปเลย เมื่อถึง turn ของฮานาบิเราจะมีแต้มพร้อมครับ อันนี้แหละเป็นสาเหตุที่ผมอะเลือกเล่นฮานาบิความเร็ว ร้อยสามสิบสี่ ครับ หลังจากนั้นพอตัวของ Archer โจมตีแล้ว สอง ดอก ทีนี้ให้ตัวของฮานาบิครับกดท่าไม้ตายเพื่อ buff แจกแต้มมาได้เลย และ Archer ยิงต่อครับ มันจะมีเทคนิคเพิ่มเติมนิดนึง ใช้ในจังหวะที่ลุงกันอยู่ turn ห่างกับเราครับ เมื่อตัวของ Archer กดท่าไม้ตาย แล้วหลังจากนั้นน่ะเมื่อมีเพื่อนทำการโจมตีต่อเนื่อง หรือมีเพื่อนทำการโจมตีใส่มอน Archer จะได้ใบมีดมาเพื่อฟื้นแต้มครับ มันทำให้เราสามารถยิงได้เยอะขึ้นตอนที่เราอยู่โหมดยิงครับ สังเกตว่าตอนนี้แต้มเพิ่มขึ้นมาเป็น เจ็ด แต้มแล้วในระหว่างที่ Archer ยิง ผมยิงไปเลยปั๊บ อ่า เหลือ ห้า แต้มครับ ยิงไปอีกครับ ปั๊บ เหลือ สาม แต้ม และทีนี้ครับลงการซ้อนพอดีก็ตี gen แต้มกลับมา และแต้มฟื้นมาเป็น ห้า แต้มแล้ว เห็นปะ มันจะ flow มากๆเลย ให้เพื่อนๆน่ะเน้นเก็บแต้มเก็บแต้มฮานาบิที่รอซ้อน turn อยู่ตรงท้ายสุดก็รอดึงทีเดียวครับ พอดึงขึ้นมา โอ้โห แต้มเยอะเลย พอแต้มเยอะก็ยิงไป อ่า แล้วก็ทำการยิงอีกครับ บับ อื้อหือ ดอกที่สามเนี่ยจะแรงครับ บับ อื้อหือ สามแสนเก้าครับ หลังจากนั้นแมวกดท่าไม้ตายได้เลยเพื่อลดเลือดส่วนหนึ่งของบอสออกไปก่อนครับ มันจะทำให้ตัวของบอสนั้นเข้าสู่เฟสสองได้ไวขึ้นจากตอนที่ Archer ยิง โอเค ในระหว่างนี้ครับ เหมือนเดิมนะ ก่อนถึง turn ฮานาบิเพื่อนต้อง gen แต้มให้ได้เยอะมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ หรือไม่ก็มี skill เก็บไว้ เพื่อตอนที่ Archer กดท่าไม้ตาย แล้วก็ให้ Archer เนี่ยเติมแต้มกลับมาครับ ในจังหวะนี้ฮานาบิครับเติมแต้มแล้วก็ buff มาเลย Archer ยิงไป ปรับ เออ แล้วก็กดท่าไม้ตายครับ ดูนะฮะ โอ้โห แม่งแรงมาก ปับ อื้อหือ ห้าแสน ยิงครับ ปึ๊บ อื้อหือ สองแสนเก้า ปึ๊บ สองแสนหก โอ้โห พยายามยิงให้ครบ สาม ดอกนะ หรือไม่ก็ยิงให้ได้มากกว่า สาม ดอกขึ้นไปครับ เนี่ย แล้ว Archer ตีต่อเนื่องเนี่ยถือว่าแรงอยู่นะ แล้วดูครับ โอ้โห เคลียร์แมลง phase แรกเป็นที่เรียบร้อย จากการที่ มีเพื่อนคอยช่วย gen แต้ม มีน้องแมวตีต่อเนื่อง ทีมนี้เป็นทีมที่ดีมากๆในการเล่นเชิงรุกสำหรับตัว Archer ฮะ ทีนี้ลุงกันมีความสามารถในการเร่ง action อยู่แล้ว ก็ดีเข้าไปใหญ่เลยเพราะว่า gen แต้มได้เยอะครับ เราก็ทำการแปะ debuff ใส่มอนไปเลย และเดี๋ยวให้น้องแมวนะครับ ตี gen แต้มนี่ไง เห็นปะพอถึงฮานาบิครับฮานาบิอ่ะเขาจะอยู่ท้าย turn พอดี พออยู่ท้าย turn ครับดึงมาแต้มเราก็มีเยอะแล้ว พอมีแต้มเยอะครับ Archer ก็ทำการยิงได้เต็มที่เลย นี่ครับกดท่าไม้ตายไป โอ้โห แต้มมาอีกเป็นกองครับ แล้วก็ยิงปั๊บอื้อหือยิงปั๊บอื้อหือยิงปั๊บอื้อหือสี่แสน <laughs> ท่าไม้ตายไปครับผม All Limited Blade Works นะครับ โอ้โหแมลงตุยแล้ว <laughs> ทีมนี้มันโหดจริงๆ สร้างแต้มให้ Archer เยอะมากครับ แล้วเหลือมอนตัวสุดท้าย โอ้โห โดนเปราะบางไปขนาดนั้น ยังไงก็ตุย และฮานาบิหนึ่งร้อยสามสิบสี่ นะครับ อยู่ตรงท้าย cycle พอดี ตัวของ Archer ก็เลยอยู่ท้ายพอดีด้วยเช่นกัน นอกจากทีมจะสำคัญแล้ว สิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันนั่นคือ crit rate หนึ่งร้อย นะฮะ ผมย้ำแบบย้ำมากๆเลยนะ ว่าโคตรสำคัญที่มันแรงส่วนหนึ่ง เพราะเราต้องยิงให้มันติด crit ทุกดอกด้วยครับ โอ้โห และยังไม่ทันได้ใช้ท่าไม้ตายแมวเลยฮะ โอ้โห มอนชั้น สิบสอง ตุยเป็นที่เรียบร้อย นี่คือวิธีการเล่นแบบเชิงรุก ให้ลุงกันแบบเร็วๆ gen แต้มรัวๆเลย ต่อมาการเล่นแบบเชิงรับ เพื่อนๆ สามารถใช้อเวนหรือไม่ก็ฟูก็ได้นะครับ ในการเล่นแบบนี้มันจะสะดวกสบายไม่ต้องกลัวตาย อเวนก็ยืนชิวๆไป ฟูก็มี buff crit rate ให้อีก ซึ่งมันจะไม่ได้ยิงถี่ยิงบ่อยเหมือนกับตอนที่ตัวของ Archer ใช้ลุงกันนะครับ อันเนี้ยแล้วแต่ความชอบของเพื่อนๆเลย ถ้าคุณเล่นลุงกันแล้วยืนไหวใช้ลุงกันไปเลยครับ ปั่นแต้มได้ดีที่สุด แต่ว่าถ้าเกิดคุณใช้ลุงกันแล้วยืนไม่ไหวก็ใช้อเวนเนี่ยแหละ ยืนสบายๆยิงแบบไม่ต้องกลัวมอนมาตีเรานะครับ หรือคุณใช้ฟูก็ได้ แต่คุณต้องปั้นมาให้ตัวยืนได้ประมาณหนึ่งนะ เพราะว่ามอนยุคใหม่ตีค่อนข้างแรงครับ นี่ครับ จากผลการ test นะครับ แม้จะเล่นเป็นเชิงรับ แต่ก็ช้ากว่าการใช้ลุงกันแค่ cycle เดียว และถ้าเกิดไม่มีฮานาบิล่ะ ทำไงดี โชคดีละกัน <laughs> เฮ้ย ไม่ใช่ หยอกเล่น หยอกเล่น เราสามารถใช้ตัว สี่ดาว อย่างฮันย่านะครับ อัด speed ให้เยอะที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้อัดมาเลย จากที่ผมลอง test ดู ผมให้ตัวของฮันย่าใช้เป็น แอล ซี Dead Dance ครับ เพื่อให้ตัวของ Archer ที่ออกไปยิงต้น turn หนึ่งครั้ง แล้วพอเร่ง dance ขึ้นมาฮันย่า buff ความเร็วมา ตัวของ Archer ก็จะออกมายิงอีกหนึ่งครั้งตอนท้าย turn ครับ และนี่คือผลลัพธ์ของการ test อ่ะ มาเดี๋ยวเราดูว่าเป็นอย่างไรบ้างครับ ลองสังเกตดูว่าถ้าเราแปะไอตัว debuff แต้มใส่มอนจากฮันย่าแล้วอะดูพอเล่นได้อยู่ครับ แต่ว่ายังไงแต้มก็ยังสู้ฮานาบิไม่ได้อยู่ดี โอเค มาเดี๋ยวผมลองทดลองดูว่าจะเคลียร์มอน wave แรกได้หรือเปล่า นี่นะฮะ แล้วผมให้ฮันย่าดึง dance ขึ้นมาครับ จากตัว Archer ที่อยู่ cycle ที่ ยี่สิบเก้า ก็จะขึ้นมา cycle ที่ สามสิบ ครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการตี gen แต้ม gen แต้มกันไป เพื่อให้ตัวของ Archer รอยิงทีเดียว โอ้ย ตอนนี้มอนเหลือแค่ตัวเดียวแล้ว มาลุ้นกันดูว่าจะยิงตายหรือเปล่า คิดว่าไม่น่าตายนะ เพราะไอตัว buff มันไม่ได้ buff แรงเท่ากับฮานาบิไง แต่เรายังมีน้องแมวอยู่นะครับ อาจจะต้องให้น้องแมวอ่ะยอมใช้ท่าไม้ตายใน cycle แรกครับ นี่แล้วผมลองยิงไปครับ โอเค มอนเหลือเลือดจริงๆด้วย พอไม่ตายลองดูซิ ตายหรือเปล่า ปั๊บ เฮ้ย โอเค เคลียร์มอน wave แรกได้ แต่ต้องให้น้องแมวช่วยครับผม จากที่ลอง test มาโดยภาพรวม ฮานาบิเนี่ยจบในศูนย์ cycle แต่ถ้าเป็นฮันย่านะครับ จบในสาม cycle ห่างกันสาม cycle เลยนะ มันถือว่าห่างในระดับหนึ่งถ้าเราเทียบเป็น damage ทั้งหมดที่เกิดขึ้นตั้งแต่ต้นยันจบครับ ถ้ามองในแง่ของการเอามาผ่าน content น่ะ อ่ะโอเค ฮันย่าก็ยังเล่นกับ Archer ได้อยู่แล้ววะ ต่อมาถ้าเกิดคุณไม่มีแมวสามารถใช้ซิลวูฟที่มีการปรับ buff มาใหม่ เอามาเล่นด้วยกันได้ครับ โดยที่เรานั้นจะให้ซิลวูฟใส่เป็นเซตลม เน้นทำความเร็วให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ แล้วก็ balance ในเรื่องของค่าอัตราสร้างสถานะด้วยนะครับ อย่างผมเนี่ยเล่นความเร็วอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เพราะว่า แอล ซี แมวมันให้เยอะมาก ถ้าเกิดใครไม่มี แอล ซี แมวก็อยู่ตรงช่วง หนึ่งร้อยหกสิบ หรือ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ในเคสที่เราเจอมอนที่มีจุดอ่อนควอนตัมแพ้ควอนตัมอยู่แล้ว อันเนี้ยใช้แมวจะดีกว่า เพราะว่า damage เฉลี่ยนั้นสูงมากกว่าครับ แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆเจอมอนที่ไม่ได้แพ้ควอนตัมใส่ซิลวูฟเข้ามาเล่นได้เลย มันก็เลยมี สอง แบบนะอ่าเช่นคุณไม่มีแมวก็ใส่ซิลวูฟมาเล่นเนี่ยแหละ หรือถ้าเกิดเราเจอมอนที่ไม่มีจุดอ่อนควอนตัมก็เป็นซิลวูฟนะครับพลิกแพลงตามสถานการณ์ที่เราเจอ อันนี้ก็ลองเล่นกับฮานาบิความเร็ว หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ มันก็เล่นได้เหมือนกัน หลักๆแล้วแล้วแต่เพื่อนๆเลยนะ ชอบอันไหน หรือ relic เราเอื้อไปทางไหน เราก็เล่นแบบนั้นครับ นี่ก็จบได้ใน หนึ่ง cycle ช้ากว่าน้องแมว cycle หนึ่งครับ การใช้ซิลวูฟเมื่อตัวของซิลวูฟเขาสามารถแปะจุดอ่อนควอนตัมได้ ผมเลยลองมา test ห้องล่างครับ เจอกับบอสฮูเร่เราแปะจุดอ่อนทำการลด def เป็นที่เรียบร้อย damage ที่ทำได้ โอ้โห ถือว่าแรงเลยนะ เพราะยิ่งเป็นมอนตัวเดียวเพียวๆอย่างเงี้ย Archer ที่ชอบแบบชอบจะจัดเลยครับ แล้วดูยิงไปครับ ปั๊บ สามแสนเจ็ด ครับ โอ้โห ยิงไปอีกครับ ปั๊บ ดอกนี้ครับ สี่แสนหก โอ้โห น่าจะตุยดอกสุดท้าย ยังไงก็ไม่รอด ปั๊บ สี่แสนหก โอ้โห ฮูเล่จากไปแล้ว ห้องล่างครับ มอนไม่แพ้ควอนตัม แต่เรามีซิวูฟทำให้แพ้ควอนตัมนะครับ จบได้ในหนึ่ง cycle ครับ ซิวูฟนี่ก็ดีเหมือนกันนะ พี่ครับ ผมไม่มีทั้งฮานาบิไม่มีทั้งฮันย่าเลยครับ ทำยังไงดีล่ะ พอมีวิธีไหนบ้าง จริงๆมันก็สามารถ adapt ตัวของทิบบี้ได้อยู่นะครับ คือทิบบี้เนี่ยมีความสามารถในการโจมตีต่อเนื่อง แล้วตัวของ Archer อะเวลาเขากดท่าไม้ตายใช่ไหม ตัวทิบบี้ก็จะตีต่อเนื่องต่อไปครับ มันทำให้ Archer โยนมีดปามีดบินไป หลังจากนั้นแต้มมันจะฟื้นครับเดี๋ยวผมทำให้ดูนะ นี่นะฮะ ตัวของ ทิบบี้นะครับ กดท่าไม้ตายไป และเดี๋ยวดูนะ จังหวะที่ Archer ท่าไม้ตายเต็มนะครับอตอนนี้ buff True Damage Archer กดท่าไม้ตาย แล้วตอนนี้ดูแต้ม skill นะครับ เรามีอยู่ ห้า แต้ม พอทิบบี้ตีต่อเนื่องไปปุ๊บ Archer ก็ตีต่อเนื่องต่อมันกลายเป็น หก แต้ม ซึ่งเราจะใช้ตัวของทิบบี้เนี่ยแหละมาคอยช่วยในการให้ Archer นั้นตีต่อเนื่องครับ แล้วตัวของทิงหยุนก็ไป boost เกจพลังงาน boost ท่าไม้ตายให้ Archer ได้วนท่าไม้ตายได้ไวขึ้นอีกทีนึง แต่ว่าทีมทีมเนี้ยมันจะมีความเสี่ยงในเรื่องของถ้ายืนไม่ไหวโดนมอนตีตุยได้นะครับ wave แรกอ่ะมันไม่ค่อยเท่าไหร่หรอก แต่ wave หลังอ่ะเป็นแมลงอ่ะใช้ อาร์ เอ็น จี หรือว่าใช้การสุ่มว่ามอนจะตีใครในระดับหนึ่งเลยครับ ถ้าคุณไม่มีตัวอย่างฮันย่าอย่างฮานาบิก็ใช้วิธีนี้ไปก่อนก็ได้ แต่มันค่อนข้างเสี่ยงนะ ย้ำว่าเสี่ยงนะครับ ถ้าใครอยากลองก็ลองไปเล่นดู เรามาสรุปเรื่องการจัดทีมของ Archer กัน แน่นอนเลยว่าสล็อตแรกๆที่สำคัญก็คือตัวฟื้นแต้มครับ อย่างฮานาบิกับฮันย่าสองตัวนี้ก่อนเลยที่เราจะเลือก พอเรามี สอง ตัวนี้แล้วก็จะเป็นสล็อตที่ สอง อย่างน้องแมว หรือไม่ก็ซิลเวอร์วูฟทิบบี้เหมย เอ็ม ซี ความทรงจำอะไรประมาณเนี้ย ส่วนสล็อตสุดท้ายก็จะเป็นตัวโล่หรือตัว heal ถ้าคุณอยากเล่นในเชิงรุกก็ใช้ลุงกันได้เลย ถ้าอยากเอาสบายสบายก็ใช้อเวนใช้ฟูหรือใช้พี่หลัวก็ได้ครับ หรือถ้าเกิดคุณไม่มีตัวโล่ตัว heal ตามภาพที่ผมยกตัวอย่างขึ้นมา ใช้ตัวที่คุณมีใน ไอ ดี ไปก่อนก็ได้ ภาพรวมของ Archer จึงออกมาตามบทสรุปดังนี้ครับ ถ้ามีฮานาบิอันเนี้ยเชียร์ให้ปั้นเลย นี่คือตัว damage เดี่ยวที่แรงที่สุดในเกมในณเวลานี้ตอนนี้เลยสดๆร้อนๆเลยครับผม มันโหดมากๆจริงๆ ไม่แปลกที่เขาจะอยู่top tier เพราะคอนเทนต์ในปัจจุบันนี้มันเริ่มเป็นคอนเทนต์ตีบอสซะส่วนใหญ่ครับ เอ็ม โอ ซี จากแต่ก่อนที่เคยเป็นมอนยืนกันหลายๆตัว ช่วงนี้เริ่มเหลือบอสเพียวๆแล้ว แปลว่าปั้นมายังไงก็ได้ใช้ในช่วงช่วงนี้ แต่ถ้าเกิดใน ไอ ดี ของคุณมีตัวเป้าเดี่ยวที่รุนแรงมากๆอยู่แล้ว เช่นในพลเฟยเซียว full team รวมถึงมีแมวมาอัปเกรดอีก หรือตัวอื่นๆ โอเคในเคสนี้คุณไม่ปั้น Archer ก็ได้ และอีกหนึ่งกรณีครับ ถ้าไม่มีฮานาบิใน ไอ ดี ล่ะ ปั้นดีไหม คือใช้ฮันย่าก็พอแบบถูๆได้ไถได้อะแต่มันห่างอะมันห่างเกินอะมันห่างกันสาม cycle เลยด้วยแปลว่า damage เฉลี่ย โอ้โห มันห่างกันก้อนใหญ่มาเริ่มเทิมเลยอะเอางี้ถ้าใน ไอ ดี ของคุณอะอีกทีมหนึ่งอะมันไม่มีตัวช่วยตีบอสจริงๆอะตีบอสไม่ไหว ไม่มีตัวที่เหมาะสมในการตีบอสเลย คุณจะเล่น Archer บวกฮันย่าไปก่อนก็ได้ ถ้าพอมีทีมแบบรองรับให้นะ แต่ถ้าเกิดทีมไม่ได้รองรับเลย ตัวนู้นตัวนั้นตัวนี้ก็ไม่พร้อม รวมถึงมีตัวสำคัญสำคัญที่คุณต้องปั้นก่อนต้องโฟกัสก่อน คุณไปปั้นตัวละครเหล่านั้นก่อนก็ได้ แล้วพักโปรเจกต์ Archer ไว้ก่อน ซึ่งปั้นหรือไม่ปั้นเนี่ยมันแล้วแต่ ไอ ดี นะ ให้คุณลองเช็คดูไอทีมที่ผมยกตัวอย่างเล่นให้ดูว่าคุณมีทีมประมาณนี้หรือเปล่า ถ้ามีมันก็น่าปั้นไง แต่ถ้าเกิดไม่มีไม่ปั้นก็ไม่เป็นไร เพราะว่าตัว ดี พี เอส อื่นๆที่มันผ่านคอนเทนต์ End Game ได้มันก็มี หลักๆ แล้วอ่ะให้คุณลองเช็ค ไอ ดี ของตัวเองดู และลองประเมินคร่าวๆดูครับ ผมได้แค่ไกด์แนะนำเป็นเพียงแค่หนึ่งแนวทางเท่านั้นนะ ที่เหลือคุณต้องตัดสินใจเอง สรุป Archer ถ้ามีฮานาบิโคตรโหดโคตรแรงโคตร meta ในหน้าตอนนี้ฮะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกๆคน ใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมคอมเมนต์สอบถามมาได้เลย และถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันครับ ยังไงก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย